โจทย์ในรอบนี้นะคะก็คือกล่องปริศนาก่อนที่จะเข้าสู่รอบ semi-final ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเขาจะต้องนำวัตถุดิบที่ไม่เข้ากันถึง สาม อย่าง มารังสรรค์ให้เป็นเมนูที่ลงตัวและอยู่ภายในจานเดียวกันด้วย ยากมากเลยนะคะ
เพราะวัตถุดิบหลักสามตัวเนี่ยมีรสชาติแตกต่างกันมาก ปูเค็มก็มีรสชาติแล้วก็กลิ่นของเขาเองปรุงร่วมกับนมข้นหวานที่มีความหวานและความมันเนี่ยทำยังไงอ่ะพี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากทีเดียว
แต่ก็ใช่ว่าจะทำให้เข้าด้วยกันไม่ได้นะครับเขาเนี่ยจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์อย่างหนักเลย เพื่อต้องการที่จะทำสามอย่างนี้ให้เข้าด้วยกัน และที่สำคัญนะครับเขาจะต้องนำสามวัตถุดิบทำให้รสชาติออกมาสมดุลกันมากที่สุดครับ
เรียกได้ว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายศักยภาพของผู้เข้าแข่งขันมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าคนที่ชนะในรอบนี้นะครับ แน่นอนว่าจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ไปเลย แต่ถ้าเขาอยากจะชนะนะ เขาต้องรู้จักเลือกใช้วัตถุดิบอย่างชาญฉลาด และสร้างสรรค์เมนูจานนี้ของเขาให้ออกมาน่าสนใจด้วยนะครับ
และในรอบนี้มีใครน่าสนใจบ้างคะ
คนแรกเลยครับเควสครับเขาจะทำเป็นทาร์ตแป้งกล้วยนะครับ ส่วนไส้เนี่ยเขาจะทำเป็นบิสปูเค็ม แต่ทำออกมาเป็นแบบข้นๆ แล้วยังไม่พอก็ยังมีซอสนมข้นราดไปอีกทีนึงด้วยอืมเรียกว่ามันอยู่ในจานเดียวกันเมนูเดียวกันได้แบบไม่น่าเชื่อเลย
อีกคนนึงนะครับที่น่าสนใจมากเลยก็คือจ๋าครับจานของเขาจะประกอบไปด้วยมูสกุ้งกับหมู แต่มีรสชาติปูเค็มอยู่ด้วย เขาบอกว่าจะแบ่งเป็นชั้นนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะใส่พิมพ์และนำไปนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะใช้กล้วยนะครับทำเป็นชิปเสิร์ฟคู่ไปกับคาราเมล spicy sauce ทำมาจากนมข้นหวาน แล้วก็นำปูเนี่ยฮะใส่ลงไปเพื่อต้องการที่จะให้เป็นรสชาติเค็ม แล้วก็มีความเผ็ดอยู่ในนั้นด้วย เป็นเมนูหนึ่งที่น่าจับตามองมากครับ
แล้วมีใครที่ดูแล้วน่าเป็นห่วงบ้างคะ
กอล์ฟค่ะ ผ่านไป สิบ กว่านาทีแล้วยังไม่รู้จะทำอะไร อันนี้น่าเป็นห่วงมากเพราะว่าเวลามันงวดลงทุกทีแล้ว หกสิบ นาทีจำกัดเนี่ยคุณเสียไปไม่ได้เลย อีกคนหนึ่งที่พี่กังวลและเพราะสิ่งที่เขาพูดมาดูงงๆเขาบอกจะทำจากพื้นฐานเหมือนกระฉีกเขาจะใส่ปูเค็มใส่สามเกลอพี่ก็เลยสงสัยว่ากระฉีกต้องมีมะพร้าวแต่พี่คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้กระฉีกแท้ๆเพียงแต่เอาแรงบันดาลใจจากกระฉีกมาทำเป็นขนมมากกว่า
ทุกคนหยุดครับ แล้วฟังทางนี้
ครับเชฟ
ครับเชฟ
เชฟเอียนยืนหันหลัง ยังจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกปะเนี่ย
อย่าบอกนะว่ามีโจทย์มาเพิ่ม
เอ้าอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ฮะ ฝั่งนี้ค่ะเชฟ
ฝั่งนี้ครับเชฟกลับตัวครับ
ตรงนี้
อ้าวอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ครับ
โอ้ my god
เอาเชฟอะไรอ่ะ
ตลกมากด้วยขำ ดูหน้าดิตลกไหม
ทำอาหารมันต้องไม่เครียด
โอ้ย
ค่ะเชฟ
โอ้ยใครจะไปยืนยิ้มทำ
มันต้องมีความสนุกสนาน
สนุกครับ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่อร่อย
ครับ
โอเค
คลายเครียดดีค่ะเชฟ
Enjoy ครับ
Enjoy ที่สุดครับ
อะไรวะ
Haley Konya, H group.